ไม่เป็นไรเรา ไปพร้อมกันไหมพี่ตั๊กจับเวลาพร้อมกันนะ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกบ้าเหรอ
อ่ะพี่หลิงเป็นไงคะวันนี้มาเฉิดฉายกับเงา
ก็วันนี้ดีใจมากที่มากับ NARS นะคะ ก็ เอิ่ม งานที่จัดขึ้นวันนี้ก็สื่อถึง Key Concept ของตัวรองตัว cushion นางฟ้าได้ดีมากๆ ซึ่งก็คือ Key Concept คือการ เล่นแสง เวลาเราทาแล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสภาพผิวก็สวยเอาอยู่ค่ะ แถมข้างในยังมีบำรุงด้วยมีเซรั่มอยู่ข้างในล็อกความชุ่มชื้น ให้กับพวกเราได้ไหมคะได้ยินเสียง
แล้วเราเล่นแสงขนาดไหนคะแบบผิวแบบมันเล่นแสงขนาดไหน
พอแบบมันใส่เซรั่มเข้าไปแล้วก็ ตัว finishing เขาเป็นเทคโนโลยีพิเศษขึ้นมาค่ะ มันก็เลยแบบว่าทำให้ผิวเราดูสุขภาพดี บวกกับว่าเขาตั้งใจออกแบบโทนสีที่เหมาะกับคนเอเชีย ก็เลยแบบว่าคนไทยเหมาะมากๆสำหรับอากาศเมืองไทยแล้วก็สีผิวของคนไทยด้วยค่ะ
ทุกวันนี้ก็
ใช่
NARS มาใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้ก็ใช้ NARS มา ซึ่งไม่ต้องไม่กลัวไม่กลัวกล้อง
ไม่กลัวกล้อง
ไม่กลัวกล้องค่ะ
แสง
เพราะว่า
อ่า
ไม่กลัวค่ะจะแสงอะไรก็ไม่กลัวเพราะว่าเอาอยู่แน่นอน
การันตีใช้แล้วสวยเหมือนหลิงหลิงแน่นอน
กำลังดีใช้แล้วสวย
เออ
แต่จะเหมือนหลิงหลิงหรือเปล่าต้องลองดู
<laughs> ค่ะเออ
อ่ะฝากถึงแฟนๆเนี่ยค่ะเผื่อเขาจะได้มา support NARS
ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆนะคะที่กำลังตามหาซื้อ makeup รองพื้นชนิดรองพื้นอยู่นะคะ ก็สามารถมาดูกันที่เคาน์เตอร์ NARS ได้ เพราะว่ารองพื้น cushion นี้ตอบโจทย์คนไทยมากๆ ที่สำคัญมันสามารถใช้ได้ everyday ได้เลยพกพาง่าย มีเซรั่ม มีส่วนผสมดีๆอยู่ข้างในเยอะเลยที่สำคัญ ทาแล้วผิวดูดี
อาหลิงจ๋า
หลิงหลิงจะแบบว่า speak louder หน่อยค่ะไม่ค่อยได้ยิน
Speak louder เหรอ
เสียงดังนิดนึงพี่เสียงดังนิด
ดังนิดนึงลูก
อ่ะ
นึงก็ลูก
หลายคนบอกว่าหลิงคือเบ้าหน้าสวยฟ้าประทานเจ้าแม่กวนอิมอะไรเงี้ย
อ่ะ โอ้โห
เพราะเราเป็นฮ่องกงชาวฮ่องกงอะไรเงี้ยเราว่าไงคะสวยฟ้าประทานอ่ะ
สวยอ่ะจริงๆขอบคุณก็ต้องขอบคุณคำชมที่บอกว่าหลิงสวยนะคะ แต่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าแม่ตอนที่แม่ท้องแม่ไปขอที่ ขอกับเจ้าแม่กวนอิมอันนี้เรื่องจริงที่ตอนแม่ท้องแม่ไปขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมให้ลูกออกมาสวย
เออก็เลยสวย่เป็นอย่างนี้เลย
ใช ใช่ ก็เลยขอบคุณเจ้าแม่กวนอิมด้วยค่ะ
แล้วเรานับถือเจ้าแม่กวนอิมด้วยไหมหลิง
เรานับถือค่ะ
ค่ะ
ใช
แล้วเราเคยข่อพรเจ้าแม่กวนอิมไหมคะแบบปังๆเราได้อะไรเงี้ย
ตอนปฏิ
หลิงเป็นคนไม่ค่อยขอพรเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือทำความดีเยอะๆก็พอ
กลับไปไหว้เขาบ่อยไหมกลับไปไหว้ท่านบ่อยไหม
เวลากลับบ้านก็กลับไปไหว้นะคะ
อ่า
อย่างเมื่อเร็วๆนี้เขามีเลิกแบบเปิดคลังเจ้าแม่กวนอิมอ่ะโอ้ได้ไป
ใช่ทุกครั้ง เปิดคลังเหรอคะ
เปิดคลังยืมเงินเจ้าแม่กวน
วันที่ 22
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วใช่ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้หลิงก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือนเคยมีแฟนๆที่แบบว่าเอ็นดูหลิงเคยไปยืมตังค์
อิม เออ เออ ยืมให้หลิงเหรอ
ยืมตังค์
ใช่เหมือนยืมตังค์เจ้า
ยืมตังเหรอ ทำแทนเรา
ใช่เขาเรียกว่าอะไรคะยืมเปิด
อ๋อ ยืมเงิน
ยืม
ยืม
ยืมเงิน
ยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมใช่
เอาเราได้ยังคะ
เอ๊ะ
หลิงได้คืนแล้วเมืองตอนเนี้ย
ได้แล้วไงได้
น่าจะได้คืนแล้วแหละ ใช่ก็เลยคืนต้องคืนให้เจ้าแม่บ้าง
อ่า
ค่ะ
เราคืนยังไงดีคะพี่หลิง
อะไรนะคะ
เวลาเราคืนเงินให้เจ้าแม่เราจะไปด้วยวิธีไหน
ถ้าทำบุญก็น่าจะถือว่าการคืนแหละทำบุญให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลิงทำบุญบ่อยไหมช่วงนี้ลูก
ทำบุญเรื่อยๆค่ะมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆ
อ่ะอย่าง
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างชีวิตหลิงหลิงเป็นยังไงบ้าง
14 กุมภาแชร์
ผ่านพ้นมายังไง
สิบผ่านใช้คำว่าผ่านพ้น 14 กุมภาก็ได้อยู่กับน้องออมค่ะแต่ว่าพิเศษขึ้นมาก็คือเราได้จัด
ทำอะไรมา
fansign เขาเรียกว่า fansign เปล่าคะ
มันสาย
ใช่แจกลายเซ็น
fansign แจกลายเซ็นให้กับ lookbook ของเราก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ผ่านไปด้วยกับรอยยิ้มความน่ารักใช่
น้องออมมีให้ของขวัญหรือดอกไม้ได้เป็นพิเศษไหม
โมเมนต์ฟิน
น้องบอกว่ามีให้ยังไม่เห็นให้เลยอะ
อ้าว
หลิง
ทวงเลยลูก
ทวงเลยหลิงทวงเลย
ไม่กล้าทวงหรอกนะ
แต่
<laughs>
ว่าหลิงยังไม่ได้ให้น้องเหมือนกัน
หลิงเหรอ หลิงก็ ยังไม่ได้ให้ค่ะแต่ว่าตรุษจีนให้ไปแล้ว
อ่า
ใช่
ซองแดงเหรอแจกซองแดงเหรอ
แจกซองแดงไปแล้ว
หนักไหมคะซองหนาไหม
ซองก็ หนาอยู่
เออ
ฮะ ใช่
เราให้ด้วยใจ
ใช
ไม่หวังตอบแทน่
ไม่หวังคือคู่เราสบายสบายอยู่แล้วใช่เราไม่ได้ยึดติดอะไรแค่ ใช้เวลาคือแค่อยู่ด้วยกันก็ happy แล้ว
มันเป็นวันแห่งความรักกันนะสำหรับความรักของหลิงหลิงตอนนี้เป็นไงบ้างอะลูก
มันมีแกล้งพูดลอยๆไหม
ค่ะ
ฮะ
ความรักเป็นสีชมพูสีแดงหรือสีอะไรดีคะ
มันต่างกันถ้าสีชมพูก็อ่อนๆใช่ไหมคะถ้าสีแดงก็จะเหมือนไฟไฟหน่อยใช่ไหม
<laughs> อ่าร้อนแรง
โอ้ เอาชมพูก่อนละกันชมพูชมพู
เป็น เป็นเฉดชมพู
เฉดชมพ
อ่อนู
ใช่
อ๋อจริงแฟนคลับ
ตื่นเต้นทุกวัน
เขาห่วงเราไหมคะแบบ
ห่วงอ่ะเหมือนจะไม่แต่ก็เหมือนจะใช่
ยังไงบ้าง
<laughs> มันจะห่วงแต่ว่า
เออครั้งที่เราไปสัมภาษณ์บอกว่าอยากให้เจ๊ใส่เซ็กซี่
เออ
พอไปใส่เซ็กซี่
ก็ห่วงเราอีก
ก็ห่วงอีก
เออ
เออ
มันยังไง
มันยังไง
เหมือนจะให้อยากมีให้คนดูแลแต่ก็ไม่อยากให้มีใครอยากให้อยู่กับออ
สรุปอยากได้แบบไหน
ฮะ อยู่กับออมเรื่อยๆค่ะใช่ดูแลกันและกันเรื่อยๆ
เออ เออ
ค่ะ
พักนี้
ตอนนี้กลับ
เดิน
มาถ่ายละครแล้ว
ใช่อ่ะเริ่ม
กลับมาเริ่ม
อ๋อ
แล้ว
ถ่ายละครแล้ว
ใช่กำลัง ละครก็ถ่ายทำ ก็ ผ่านไปด้วยดี ใช่
หลิงตอนนี้กี่คิวแล้วอะลูกละครที่เริ่มเปิดกล้องมา
ก็จริงๆก็ถึงครึ่งทางแล้วค่ะใช่ละครถึงครึ่งทางแล้ว ก็อย่าลืม ไปติดตามเพียงเธอด้วยนะคะ ใช่
การกลับมาทำงานอีกครั้งในรอบเป็นปีเนอะที่ห่างหายจากการทำงานของละครเป็นไงบ้างสำหรับหลิง
ใช่ สำหรับหลิงจริงๆแรกๆก็มีปรับตัวเหมือนกันค่ะเพราะว่าพอไม่ได้ถ่ายละครนานก็ไม่ชินเหมือนกัน แล้วก็มีการไปเวิร์กช็อปเยอะอยู่ค่ะเพราะว่ามีแอคชั่นแล้วก็มียิงปืนด้วยมันก็เลยต้องฝึกนิดนึง
อืม
ใช่แต่ว่าคือด้วยที่ว่าเราใช้ทีมเดิมจากใจซ่อนรัก
อ่า
มันจะมีความแบบความสบายใจความสนุกสนานในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะเวลาถ่ายละครก็สนุก
ค่ะแล้ว
เราจะได้
หลิงหนักใจบทไหนมากที่สุด
หนักใจบทไหนมากที่สุดหรอ
บทกุ๊กกิ๊กไหมคะหรือบู๊หรือว่ายังไง
บูเหรอ
ตำรวจทำเกินหน้าที่เห็นได้ข่าวมา
หรือทำร้ายจิตใจ
ตำรวจทำเกิน
เออ
ก็หน้าที่บริการดก็ทำได้ดีส่วนอีกหน้าที่หนึ่งเราก็ต้องทำได้ดีเหมือนกัน ซึ่งก็ต้องไปติดตามในซีรีส์
เนาะเดี๋ยวจะได้ดูแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้วไม่เกินปีนี้แน่นอนค่ะ
โอ้โหไม่เกินปีนี้แต่เดี๋ยวเพิ่ง
อ่า
ไม่เกิน
เริ่มเองนะหลิง
อีก50แล้วตอนนี้50%แล้ว
อ่าปีนี้ก็เดินทางบ่อยเนาะ
อ๋อใช่ใช
ช่วงที่ผ่านมาก็เพิ่ง่ไปเวียดนามมาเนาะ
ไปเพิ่งผ่าใช่กลับมาจากเวียดนามเดี๋ยว อีก ไม่กี่วันก็บินอีกแล้วค่ะ
ปัญหาหนึ่งที่ยังแบบยังคงเจอตาม
เรื่องซาแซง
เรื่องซาแซง
เป็นไง
อ๋
ใดๆ
บ้าง
อ
ยังตามอยู่ไหมเอ่ย
น้องหลีกลูก
จริงๆ ตอนนี้ทางช่องเขาก็ดูแลหมายถึงว่าดูแล
เออ
ดูแลหลิงดีมากแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้หลิงแล้วใช่ตอนนี้ก็ยังไม่มีภาพหรือว่าอะไรใดๆ
คิด
ที่ที่รู้ว่าเออยังมีความคุณตามอยู่ไหมก็คือแบบไม่เห็นแล้ว
ยังไม่เอะเลย
แสดงว่า
ใช่ตอนนี้ยังไม่แต่ว่าก็ยังตามเรื่องเก่าอยู่ใช่ค่ะ
แสดงว่าขั้นเด็ดขาดเราก็ถือว่าแบบเฮ้ย
ได้ผล
ได้ผลกับการจัดการครั้งนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สบายใจขึ้นเยอะไหมลูก
ก็สบายใจขึ้นค่ะ
แล้วหนูไปไหนมาไหนตอนนี้ก็คือไปกับเพื่อนไหมคะหรือว่าไงหรือแบบไปข้างนอก
จริงๆคือแทบจะไม่ค่อยได้ไปไหนเลยถ้านอกจากทำงานหรือว่าแบบก่อนทำงานออกกำลังกายนิดหน่อยอันนั้นก็จะไปคนเดียวแต่ว่ามันคือสถานที่ที่แบบว่าคนนอกห้ามเข้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ก็ยังคือความกังวลก็น้อยลงใช
ถึงขั้นต้อ่งไปเรียนคาราเต้ยูโดอย่างนี้บ้างไหม
เออป้องกันตัวไหมคะ
เรียนป้องกันตัว
เออ
ป้องกันตัว
<laughs> มันต้องเด็ดขาดขั้นนั้นไหมหลิง
<laughs>
ทักษะการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย
ทักษะการต่อสู้หวังว่าจะใช้ได้แค่ในละคร
เออ
ไม่
<laughs>
ไม่ต้องมาใช้ในชีวิตจริง
ไม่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 เออ
หวัง หวังว่าจะไม่ได้ใช้
หวังว่าจะไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงนะ
เออ
แต่
คะ
ว่าเคสที่ผ่านมา
ช่วงนี้มาเดินห้างได้ปกติไหมหลิงหรือว่าเวลามาตามสถานที่
ใช่โอ หลิงแบบดูหนังฟังเพลง
สาธารณะปกติจะยังไง
จับจ่ายใช้สอยหนูไปยังไงอ่ะเวลาแบบไปช้อปปิ้งคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
วันจริงๆวันนี้หลิงก็ไปห้างมานะก็หมายถึงว่าแบบก็ไปซื้อของกินนิดหน่อยๆก็ปกติ
อ่า
อืม
ใช
ไป่คนเดียวหรือว่ามีพี่
หลิงยังใช้ชีวิตปกติได้ใช่ไหม
ได้สิ
ได้สิ
ยังใช้ชีวิตปกติได้ค่ะ
เคสที่ผ่านมาก็จัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอย่างที่เป็นประกาศ
ที่เป็นประกาศออกมาก็ยังจัดการอยู่
อืม
ใช่จริงๆคือก็เหมือนรู้แหละว่าใครอะไรอย่างเงี้ยเขา จัดการอยู่
อืมในกระบวนการใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ในขบวนการใช่ซึ่งถ้าใหม่ก็ไม่มีแหละ
อืม
แล้วก็ระวังมากขึ้นเหมือนเดิมหมายถึงว่าก็ยังระวังอยู่ว่าเผื่อยังมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะขออนุญาตถามเรื่องสุดท้ายค่ะช่วงนี้เป็นกระแสโด่งดังมากๆสำหรับชื่อเสียงทั้งสองคนเลยพี่หลิงพี่ออมการที่ขยับตัวอะไรอย่างเงี้ยมีคนจับสังเกตมากมายเลยค่ะแล้วอย่างเงี้ยมันมีผลต่อการ
อืม
พฤติกรรมในที่สาธารณะเปลี่ยนไปไหมคะหรือว่ายังเป็นคนเดิมเหมือนเดิม
เออ
ต้องแบบระวังตัวไหม
ระวังตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระวังตัวไหมจริงๆจริงๆหลิงก็คอยเตือนตัวเองทุกครั้งว่าแบบเวลาออกมาเราก็จะคอยย้ำอยู่ตัวเองว่าต้องมีสติตลอดเวลาเพราะฉะนั้นหลิงก็ยังเป็นหลิงคนเดิมใช่ก็ เออ นั่นแหละค่ะก็ ก็ยังเป็นคนเดิมนิสัยเดิม
เออ ไม่ต้อง มาตรการมากขนาดนั้นยังใช้ชีวิตปกติได้อยู่
ใช่ยังใช้ชีวิตปกติได้
ณตอนนี้เราคิดว่าตัวเองอุ๊ย เราก็ดิ่งเอาง่ายๆเราระดับเอเชียระดับ global แล้วนะ
แต่แบบว่า
หมายถึง
จริงเหรอ
เออ
Asian แล้วอะไร
ชื่อเสียง
มีชื่อ
เงี้ยแบบ
ของเราอ่ะ
เสียง
จะ global แล้ว
สาธุ
หลิง
สาธุไว้ก่อน
รู้สึกแบบนั้นไหมลูก
หลิงรู้สึกแบบนั้นไหมหรอ รู้แค่ว่าแฟนๆมากขึ้นก็คือเราได้เดินทางไป fan meeting มากขึ้นอย่างเคยไปที่จีนไปที่เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าก็อยากไป global เหมือนกัน
อืม แต่ปีนี้น่าจะเห็นหลิงในงาน fashion week แล้วแหละ
<laughs>
มี plan ไหมมี plan ไหมคะที่เขาแบบว่ามีแฟชั่นต่างประเทศ
มี plan ไหม อย่างแบบ
ได้
ปารีส
งานมา
ปารีส Fashion Week อะไรเงี้ยมี
รอติดตามต้องบอกว่ารอติดตาม
แย้มๆไหม
มีไหมนะ
จะได้เจอที่สนามบินไทยก่อนไหม
ฮะมีไหมนะถ้าอยากรู้ก็ต้องไปติดตามไอจีหลิงแล้ว
เออ
ลุค airport ต้องมาแล้วนะ
แหละ มีไหมนะ
เตรียมลุก airport ไว้หรือยัง
โอ้ยทุกครั้งที่ไป airport หนูก็เตรียมตัวอย่างด
เอีอ
ใช่ ใช่ก็จะใช่
ก็นะรอนะ
รอนะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะครับผม
ขอบคุณค่ะลิงขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
เซียเซียเพียวเลีย
เซียเซีย
เพียวเลีย
谢谢谢谢มาฮะมา
คุณไม่คุณโลกครับผม
นะ
อยู่นู่นจะไปสั่งเขาแล้ว กลับมาเดี๋ยวกลับมา
บอกไอ้นี่
มานั่ง
พี่หลิงครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามฮะอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ
อาหลิงให้มาทางนี้หลิงมาทางนี้นี้มุมนี้มุมนี้หนึ่งสอง
เอาหน้าตัว
เจ้าหลิงอีกทีครับลูก
หลิงคนสวยด้านนี้ลูก
ได้ทุกคนได้ทุกคน
เดี๋ยวได้ทุกคน
ได้ทุกคนครับใจเย็น
นะเดี๋ยวจะเชิญไปซ้ายขวา
หลิงคนสวยนั่นแหละขอบคุณค่ะ
ค่ะ แต่พวกหนู
ๆเดี๋ยวไล่ไป
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไล่ไปเนาะ
เดี๋ยวไปทั่ว
support หลิงตลอดเลย
<laughs>
กับไก่หลิงมันชัดคู่เนาะ
พี่จะใช้ cushion แล้วสวยเหมือนหลิง
สวยแน่นอน
เออขอบคุณมากลูก
ใช้ cushion นางฟ้า
แล้วอยากสวยเหมือนหลิงทำไง
cushion นางฟ้า
ได้
ขอเล็บหลิงค่ะ
อยากสวยเหมือนหลิงทำไงคะ
<laughs>
หลิงหลิงคอง